ในที่สุดก็ได้ทำซีรีส์นาทีสักทีสำหรับซีรีส์นาทีนะครับผมจะเล่นเกมไปเรื่อยๆอาจจะประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงนะครับแล้วเอามาย่อให้สั้นกระชับสัดส่วนนะครับผมเอาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกไปให้หมดเหมือนเก็บไว้แต่วิตามินส่วนไขมันส่วนเกินก็เอาออกไปโอเคถ้าเข้าใจแล้วก็ไปชมคลิปกันดีกว่านะครับว่าจะสนุกขนาดไหนเอาไปจ้ะนี่จะให้เราเสียตังค์ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรามียี่สิบบาท <laughs> ไปจนครับผมและวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า
Mega Mansion Tycoon.
สำหรับแบบนี้ก็เหมือนกับ map tycoon ทั่วไปเลยนะครับก็คือเก็บตังค์สร้างเก็บตังค์สร้าง <laughs> ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสร้างเสร็จนะครับแต่ตอนนี้ขอสร้างก่อนโล่งโจ้งเหลือเกินบ้านเรามาอย่างแรกก็ต้องเริ่มจากบ้านชั้นหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรากฐานสู่บ้านชั้นสองชั้นสามไปเรื่อยๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านหลังนี้มันมีกี่ชั้น <laughs> อาจจะเป็นร้อยชั้นก็ได้ใครจะไปรู้ ผมสร้างได้แค่สองอย่างผมหันไปดูตังค์แล้วผมตกใจเลยครับ หมดแล้วในเมื่อตังค์หมดแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่กลับไปเอาตังค์ดิครับระหว่างทางก็แวะติดไฟให้หน้าบ้านด้วยเดี๋ยวพอกลางคืนอาจจะมีผีวิ่งเข้ามาก็ได้ กันไว้ก่อนนะครับเอาจริงดิรอบเมื่อกี้สองอันหมดรอบนี้ สร้างอย่างเดียวหมดเลยเออ สงสัยต้องใช้วิธีแผนสองเลยครับ นั่นก็คือ รอจนกว่าตังค์จะได้มากๆกว่าแล้วค่อยไปสร้างทีเดียว แต่นี่ผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะแต่ขอแวะมาสร้างผนังกั้นรถก่อนเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านสักหน่อยนะครับเกี่ยวอะไรกันไม่รู้กูพูดมั่วไปอย่างนั้นแหละต่อจากนี้ผมขอเร่ง speed คลิปนะครับและในระหว่างนั้นผมจะอธิบายว่าในระหว่างที่ผมเร่ง speed คลิปผมทำอะไรไปบ้างนะครับเริ่มผมเริ่มจากการสร้างกำแพงกั้นห้องแล้วก็ตามด้วยหน้าต่างหน้าบ้านแล้วก็เริ่มไปทำห้องต่อไป ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับใส่โซฟานิดเก้าอี้หน่อยเพิ่มความเป็นบ้านขึ้นมานิดนึงเฮ้ยดูเหมือนบักขจรจะมาบ้านเราอ่ะแต่มันไม่ได้มาทำอะไรหรอกมันมาโม้มันมาโม้เอาแม็กลาเรนมาโม้ด้วยโคตรตึงอ่ะ เพิ่มกว่าจะไปได้นะ มากลับเข้าสู่เรื่องของเราดีกว่าต่อไปผมก็ไปสร้างผนังกั้นห้องของห้องนั่งเล่นแล้วก็ตามด้วยซิงค์เอาไว้เก็บของ ในระหว่างที่ผมกำลังรอตังค์ให้มันเพิ่มอยู่นั้น ผมก็เบื่อและเบื่อก็ต้องทำอะไรครับต้องร้องเพลงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดให้หนึ่งบทเพลงนะครับขับร้องโดย REMAKKER หลังจากที่ผมร้องเพลงจบไปตังค์ผมก็ได้ขึ้นมาเป็น หกพัน แล้วครับตอนนี้และผมก็นึกขึ้นได้ว่าเกมนี้มันมีโค้ดเปล่าวะผมก็เลยลองไปหาดูนะครับปรากฏว่าไม่มี <laughs> ออกได้ตังค์ฟรีอีกกูและต่อไปผมก็ได้มาทำการตั้งเก้าอี้แล้วก็ปูพรมให้มันนิดหน่อยนะครับจะได้ดูมีราคาขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีเรื่องสำคัญจะบอกครับตังค์หมดอีกแล้ว <laughs> เวทนาใจและผมก็ได้มาทำการดูรถนิดหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ตัวเองหน่อยตอนนี้ท้อเหลือเกินแต่ดูไปดูมากูท้อยิ่งกว่าเดิมอีกโอ้โหแต่ละคันราคาบลาหึ่มทั้งนั้นเลยต่อไปผมได้ทำการตั้งโซฟาอันใหญ่แล้วก็ตามด้วยโคมไฟแล้วก็ถุงถั่วถุงถั่วมันคืออะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะแล้วก็เตาผิงเพิ่มไปอีกหน่อยนึงบ้านจะได้อบอุ่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ติดโคมไฟเพิ่มแล้วก็ได้เวลาติดเพดานแล้วครับ <laughs> ในที่สุดบ้านเราก็หลบฝนได้สักทีแต่มันยังดูมืดอยู่แต่ตังค์ก็ไม่พออีก <laughs> ทุกอย่างมันสับสนไปหมดมาลุยต่อตอนนี้ไปฟาร์มตังค์มาแล้วครับในที่สุดบ้านเราก็จะไม่มืดติดไฟเข้าไปโอ้โหสวยงามเก็บจันต่อไปก็ทำการติดผนังให้เรียบร้อยโอ้มีรูปภาพให้ด้วยสองข้างไปเลยแล้วต่อไปก็ทำการเอาหมดอีกแล้ว <laughs> แล้วตังค์มันหมดง่ายจังวะเอาไปตั้งหมื่นหนึ่งเลยเฮ้ยเมื่อกี้หมื่นหนึ่งเลยเฮ้ยตอนนี้ห้องนั่งเล่นก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็มาทำห้องอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ยังไม่แน่ใจใส่ประตูเข้าไปสองอันนะครับแล้วก็มาใส่ผนังข้างนี้แล้วก็ติดประตูดูเหมือนตังค์ยังไม่พออีกแล้วครับตอนนี้กลับไปแล้วก็มาติดชั้นตรงนี้อีกนิดหน่อยแล้วก็เดินเวียนกลับมาเอาตังค์อีก <laughs> นี่แหละครับชีวิตของวัยรุ่นไทคูนมันก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับ <laughs> เอาตังค์ไปสร้างเอาตังค์ไปสร้างเหมือนที่บอกไปตอนต้นคลิปอะครับต่อไปก็สร้างผนังขวางโรงรถนะครับสร้างเอาไว้ก่อนเผื่อบางทีมีรถเผื่อนะเผื่อไว้ก่อน <laughs> แล้วก็สร้างผนังสร้างประตูอีกนิดแล้วก็ไปใส่เคาน์เตอร์ไว้สักหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ตู้เข้าไปจะได้มีที่เก็บของนะครับเวลามีรถย่อคิดไว้ก่อนแล้วอะ <laughs> แล้วก็เดินมาเสริมโซฟาฝั่งนี้อีกนิดหน่อยแล้วก็ตังก็หมดแล้วผมก็มานั่งฟังเพลงกันต่อนะครับ ผมก็ชอบเลยเพลงช่องนี้ผมก็ชอบเลยใครอยากติดตามก็ไปติดตามได้นะครับผม Easter egg อะไรไม่รู้นั่งฟังเพลินๆหมื่นเจ็ดได้ไงตัง <laughs> โอเคหมื่นเจ็ดก็ได้ทำอะไรได้มากอยู่นะครับเรามาเริ่มจากการทำโรงรถให้เสร็จกันดีกว่าติดไฟใส่ภาพวาดมินิมอลแล้วก็ติดไฟให้ห้องนี้นิดหน่อยนะครับเออเอาไม่พอติดผนังแฮะแต่ไม่เป็นไรตังเราเหลือเรามาโซนตรงนี้หน่อยใส่โซฟาใส่พรมโอเคอันนี้หมดของจริงแล้ว <laughs> ดูเหมือนเวลาจะไม่พอแล้วเจอกันใหม่ part สองกับสิบนาทีวันนี้บ๊ายบาย